Stockings on fireplace. But in my
ฮัลโหล วันนี้ทำ vlog นะคะ เพราะว่าเราออกไปข้างนอกกัน
dressed up
วันนี้มีนัดค่ะ จะไป fitting ต้องบอกว่าวันวิดีโอนี้จะมารีวิวกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
Alone, I like the movies when I'm walking in the snow. Cold hands and mittens, eating gingerbread home alone. I dream of December nights, kissing under bright lights, snowflakes in my hair, carols playing in the air. I dream of December nights, kissing under bright lights.
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้ตอนนี้เจ็ดโมงเช้านะคะ เรากำลังจะไปเมโทรเย็นสีคุณภาพ เรากำลังจะไปเมโทรนะคะ เพื่อที่จะไปกองถ่ายภาพยนตร์ น่าจะเป็นสตูดิโอ น่าจะถ่ายในสตูดิโอ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราถ่ายอะไรได้เยอะแค่ไหน แต่ว่าจะพยายามเก็บบรรยากาศมาให้ดูแล้วกันนะคะ
Sunday mornings, hiding in the covers. I don't mind staying in with you. Play your favorite movie, laying right beside me. I don't mind when it's just us two. The corner coffee shop we like to go. Late night walks with you to take me home. With you, I never feel alone.
These little songs make me glad to call you mine. And you have got my head in the clouds. Oh.
Two, three. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much, just your simple love, and it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, so I don't need too much, just your simple love, and it's everything.
Hey, hey.
Walking to the market, strolling hand in hand, exchanging letters when you're away. Don't need any effort when we are together. We always have fun throughout the day. I do anything to get your attention. When you say you love me, I seem to ascend to the heavens above, where we fall in love.
กลับมาแล้ว
I don't know what I would do without you.
หลัง จากไปอยู่สตูมา
Because I
ทั้งวัน เมื่อกี้กินข้าวอยู่แล้วเลือดกำเดาไหล
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ก็มาคุยกันตอนเช้าดีกว่าเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เพิ่งตื่นแล้วก็ทาลิป <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวจะหน้าซีด เสียงก็จะไม่ค่อยดังมาก เพราะว่าเพิ่งฟื้นไข้นะคะ ก็คือว่าพิมมีโอกาสได้ไปเป็น extra หรือตัวประกอบให้กับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเนาะ เป็นภาพยนตร์ของโปรตุเกสนี่แหละนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นฉากที่ตัวเอกอะโผล่เข้าไปที่เมืองไทย เขาก็เลยมองหานักแสดงตัวประกอบที่เป็นคนไทยมาเข้าฉาก คือเข้าฉากเฉยๆไม่มี ไม่มีการพูดอะไรทั้งนั้นนะคะ ไปเดินผ่านกล้องอะไรอย่างนี้ ซึ่งพิมก็ส่งอีเมลไปเนาะ แล้วก็มีการ cast หน้ากล้องนิดหนึ่ง ไม่ ไม่ได้เป็น cast อะไร คือเหมือนกับเขาก็ถ่ายรูป แล้วก็ถ่ายวิดีโอเรา แล้วก็พูดคุยกันทั่วไปธรรมดานะคะ หลังจาก cast เสร็จก็จะเป็นการนัด fitting ชุดนะคะ การไป fitting ชุดก็จะแบบ ชุดอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้เป็นชุดไทยเลยนะ <laughs> จะเป็นชุดประเทศเพื่อนบ้านซะเยอะ แล้วก็ชุดที่ทิมได้คือตลกมาก ก็เลยพยายามที่จะแบบหาชุดไปเองเนาะ พอไปถึงวันที่ต้องไปถ่ายจริงๆอ่ะ ก็คือไปเช้าเขาก็นัดแปดโมง ซึ่งเขาตรงเวลานะคะ แปดโมงเนี่ยเขาก็ให้เราไปเปลี่ยนชุด แล้วก็แต่งหน้าทำผมให้ด้วยเนาะ ซึ่งพระพิมพ์ก็บอกว่าฉันขอเปลี่ยนเป็นเสื้อตัวนี้ได้ไหม เอาเสื้อไปเอง บอกว่าเอาตัวนี้เถอะมัน approve แล้ว เพราะว่าชุดที่เขาแบบส่งให้กับทางผู้กำกับหรืออะไรอย่างเงี้ย ดูเขาแบบเขาโอเคกับชุดนั้นแล้วอะไรอย่างงี้ ก็เลยไม่อยากให้เปลี่ยน เลยอ่ะชุดนั้นก็ได้ หลังจากนั้นเราก็ไปแต่งหน้านะคะ ซึ่งก็ไม่ได้แต่งอะไรมาก เพราะว่าเราเขียนคิ้วกับทาลิปออกบ้านอยู่แล้วใช่ไหม เอ่อเขาก็แค่ลงรองพื้นกับทาแป้งให้เรา แล้วเขาก็บอกว่าไอชอบสีลิปสติกอยู่ก็ใช้สีนี้ไปเลยนะ อืม โอเค ทำผม ทีนี้เขาก็แบบหาเล็บทำผมใหญ่เลยว่าแบบแต่งเป็นคนไทย คือ คือคนที่ไปเป็น extra มันจะมีแบบแต่งเป็นหลายชาติ อย่างไทย จีน ญี่ปุ่น เกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่า เกาหลีไม่มี มีแต่จีนกับญี่ปุ่น อ่ะ ทีนี้ก็ของเราแต่งเป็นคนไทย เขาก็หาเล็บใหญ่เลย ก็สรุปก็ได้ออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะคะ ดูแบบเหมือนจะเป็นคนไทยที่ไม่ใช่คนไทยเท่าไหร่ ผมก็ฟูฟูเหมือนเหมือนเกาหลี
เหมือนเกาหลีเหมือนจีนอะไรแบบนั้นมากกว่าชุดก็ไม่ได้ชุดไทยเลย แต่ก็อ่ะไม่เป็นไร แล้วก็ตอนที่ไป blocking อ่ะก็ด้วยความเห็นเป็นคนไทยมั้งเขาก็เลยให้ เดินนิดนึงเดินไหว้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนกับได้เดินผ่านกล้องอยู่นิดนึงนะคะ แต่ว่าอาจจะเห็นแค่แบบ ช่วงตัวช่วงข้างหลังหรืออะไรอย่างงี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้า ก็ไม่เป็นไรเดินไป คือถ่ายกันแบบทั้งวันตั้งแต่ เช้าถึงเย็นถ่ายแค่ฉากนั้นฉากเดียว แต่ว่าเขาถ่ายหลายมุม ถ่ายมุมน่าจะสามมุม เออ นักแสดงหลักอะมีแค่คนเดียวคือพระเอกมาแสดงแค่คนเดียวเพราะเป็นฉากที่พระเอกอะหลุดเข้ามาในเมืองไทย ดังนั้นเราก็เลยไม่ได้เห็นนักแสดงคนอื่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นกองถ่ายเขาก็จะแบบง่ายๆ ก็ไม่มีใครมาแบบพัดวีอะไรให้พระเอกอะไรอย่างงี้นะ พระเอกเขาก็จะแบบ เป็นฉากที่เขาต้องเคร่งเครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหน้าเขาก็จะเครียดตลอดเวลา เราก็แบบยิ้มให้เขาทีนึงแล้วคือก็เกรงใจกลัวเขาจะแบบลืมบทหรืออะไรอย่างงี้ แต่ก็เออแต่เวลายิ้มเขาก็น่ารักดีนะ ยังเสียดายอยู่เลยว่ากลับบ้านมาถึงบ้านปุ๊บแล้วคือแบบอ้าวไม่ได้ถ่ายรูปกับพระเอก <laughs> ยังไม่ได้ถ่ายรูปใครเลยเพราะว่าไปถึงตอนถ่ายอ่ะเขาก็เก็บมือถือเราไปนะคะ ก็จะมีแค่แบบถ่ายรูปเล่นข้างนอกนิดหน่อย ก็ถือว่าเลิกตรงเวลาอยู่นะคะ ก็ เป็นประสบการณ์ที่สนุกดี ถามว่าเหนื่อยไหมมันไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรแค่แบบไปยืนแล้วก็เดินใช่ปะแล้วก็มีช่วงพักกองบ้าง ซึ่งมันแค่แบบปวดขาปวดเท้าเพราะว่าเรายืน แล้วด้วยรองเท้าที่เราใส่มันเป็นรองเท้าแบบแฟลตแบบแบนราบแบบไม่มีส้น มันทำให้เราสัมผัสพื้นทุกอนูอะไรเงี้ย มันทำให้ปวดเท้ามากๆ แค่นั้น อืม แล้วพอเลิกกองปุ๊บเนี่ยเขาก็พาเราไปเอาผมออก เอาวิกออก เอากิฟออกอะไรอย่างงี้ เก็บทุกอย่างคืนหมดเลยจ้ะ แล้วเราก็กลับบ้านมาในสภาพหัวฟูแบบนั้นนะคะ แล้วก็ตอนกลับบ้านมาปุ๊บเมื่อวานตอนเย็นคือ ตอนนั่งกินข้าวเลือดกำเดาไหลซ่าไหลออกมาเลย <laughs> เออสงสัยแบบว่า ด้วยความที่เราอาจจะไม่สบายเพิ่งฟื้นไข้เราก็ไปเจอในกองเขาจะมีเครื่องพ่นควัน มันไม่ใช่ควันมันไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร มันอารมณ์เหมือนที่ไทยใช้ dry ice แต่คือเขามาจากเครื่องเลยพ่นตลอดเวลาแล้ว แล้วคือถ้าปกติคงไม่รู้สึกอะไรมั้งคนอื่นน่าจะไม่รู้สึกอย่างแต่เขาที่มารู้สึกเลยคือแบบแสบตา เออ กลับมาก็คือแบบ เลือดกำเดาไหล ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เอออยู่ไทยก็ไม่ได้ลองเนาะ มาอยู่นี่ก็อ่ะมีโอกาสก็ไปละกัน เปิดรับทุกโอกาสนะคะช่วงนี้ เอาละขอบคุณที่ติดตามนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย